ครับ มื้อนี้สิมาเฮ็ดรองเท้าครับ เห็นเขา ชิดเท้ายามใดดังตับตับอีกไหมครับ ผมมันงบหน่อยครับก็เลยหาอุปกรณ์มาเฮ็ดนะครับ มาทำดังคือเขา นี่ครับลองมึงเด้อมันสิดังตับตับคือเขาวะ ฝาจะหาฝาหาเก็บฝามานะครับเพราะมันงบหน่อยเนาะครับเนาะคนงบหน่อยแต่ว่าบัดอยากดังคือเขาไหมครับ แถวย่ามใดนะแถวตรงนะเขาดังตับบนนึงครับของผมดังแป๊ะเออคอยนะครับเนาะมันบ่มีนะ แต่ว่าใส่นี่เข้าไปผมก็ว่านไผมันไผกันนะครับบัดนี้ บุญนะครับโก้เพื่อนนะครับเบิ่งครับ มา หลายยี่ห้อพร้อมนะครับ เอา รับชมน้องกันเด้อครับเด้อ นี่นะครับ เอามันงบหน่อย อืม เพราะว่าระเบียบวินัยเขากับบ่ย้อนกันนี่ครับ อืม นี่ เอาละ แน่นเปี้ย เบิ่งนะครับมันจะได้ผลบ่ นี่ครับ โก้บันยังของเขาเล็ก ที่สแตนเลสของเขา ฝาเบียร์กับฝาเป๊ปซี่นะครับ อืม เห็นไผกันนะครับเบิ่งครับ เอาเอา มาบ้าเอาตรงบ้าบ้า บ้ามาทานครับผ่าน